ถ้าผมแนะนำเนาะถ้าจะใช้ตัว standard เริ่มต้นนะฮะก็ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็มีรถเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์อะไรก็ไม่ได้ต่างกัน ไม่ได้มี เอ บี เอส อะไรนะครับ อาจจะแตกต่างกันตรงที่หน้าตาแล้วก็มี Y Connect เพิ่มมาให้นะฮะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากได้รุ่น เอ บี เอส ผมแนะนำตัว M ดีกว่านะครับ เพราะว่าราคาที่เพิ่มขึ้นมา สามหมื่น กว่าบาท สิ่งที่เราได้ก็คือ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ Traction Control เบาะลายคาร์บอน แผงคอ แล้วก็ตัวโช้คอัพของ Kayaba ปั๊มเบรกของ ByBre มี Quick Shifter มาให้ เรือนไมล์ก็สามารถปรับฟังก์ชันต่างๆได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มนะกับ หมื่นสามพันห้าร้อย บาท สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะในคลิปก่อนนะครับผมพามารีวิว X-Max สามร้อย ตัว เอส พี นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้เนาะแต่สำหรับในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น rare item ที่หายากมากๆนะครับนั่นก็คือนี่เลย อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับ เอ บี เอส Connected นะครับนี่สวยไหมครับท่านผู้ชมเขาจะมีรายละเอียดยังไงนะฮะราคาค่าตัวเท่าไหร่ ตัวเริ่มต้นเท่าไหร่ ตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ตัว หกสิบ ปีราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีฟังก์ชันความพิเศษอะไรบ้าง ในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่เท่ไหมครับท่านผู้ชมเท่ไหมเท่ไหมรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือ YAMAHA อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected รุ่น เอ บี เอส นะครับนี่ก็อาจจะชื่อยาวหน่อยนะครับแต่ว่าตัวจริงโคตรหล่อเลยท่านผู้ชมเนี่ยคือเขามีรายละเอียดที่จุกจิกจุกจิกเยอะมากมากนะครับเนี่ยรถคันนี้นะฮะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะราคาค่าตัวค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันมีฟังก์ชันแล้วก็รายละเอียดพิเศษเยอะมากๆนะครับซึ่งทาง YAMAHA เองเนี่ยเขาเรียกตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม ว่าเป็น All New เลยนะครับเพราะว่ามันแตกต่างกันค่อนข้างจะหลายจุดนะฮะอย่างแรกที่เห็นชัดๆก็คือหน้าตานะครับเนี่ยหน้าตาของเขาคล้ายกับรุ่นพี่ อาร์ วัน เอ็ม มากๆนะฮะนี่อย่างตัวปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนาะหน้าตาก็ถือว่าล้ำสมัยแล้วนะครับแต่ว่าปีล่าสุดนี่ตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม ก็คือหล่อมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ daylight เนาะส่วนไฟหน้าก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับเนี่ยดีไซน์คล้ายๆกับตัว อาร์ เซเว่น นะฮะ อาร์ เจ็ด มากๆนะครับส่วนในเรื่องของสีนะครับสีเนี่ยคือเขาเอามาจากตัว อาร์ วัน เอ็ม เลยนะครับแล้วก็มาดีไซน์ให้มันเข้ากันกับตัว อาร์ สิบห้า นะฮะก็จะเป็นสีบรอนซ์ตัดดำแล้วก็มีแถบน้ำเงินนะครับซึ่งไอตัวสีเองเนี่ยผมชอบมากๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมีรายละเอียดหลายๆจุดที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดามากนะครับราคาค่าตัว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เนี่ยผมว่าคุ้มอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละจุดกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับด้านหน้าก็จะมีคำว่า เอ บี เอส เห็นไหมโลโก้คำว่า เอ บี เอส เพราะว่าในรถรุ่นนี้ก็จะมี เอ บี เอส มาให้นะฮะส่วนในเรื่องของระบบเบรกนะครับนี่ เบรกข้างหน้าเขาจะให้ปั๊มเบรกของไบเบ้นะฮะซึ่งไอไบเบ้เองเนี่ยก็จะเป็นโรงงานย่อยของแบมโบนะครับนี่ซึ่งตัวปกติ อาร์ สิบห้า ตัวใหม่เองก็จะใช้ลูกสูบปั๊มหน้าของตัวเดิมนะครับของตัวปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะแต่ในตัว M เขาจะให้ปั๊มหน้าของไบเบ้มาให้นะครับ แล้วก็โช้คอัพหน้านะฮะในตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม เองเนี่ยเขาจะให้ของ เค วาย บี นะครับก็คือคายาบ้านั่นเองนะครับทั้งโช้คอัพหน้าและโช้คอัพหลังนะฮะเป็นของตัวที่แตกต่างจากรุ่นปกติธรรมดานะครับแล้วก็สีสันเนาะแตกต่างกันมากนะฮะ ถ้อยเสียนะครับดีไซน์ใหม่สวยงามนะฮะ สวิงอาร์มนะครับเป็นสีเงินนะฮะปกติจะเป็นอลูมิเนียมหล่อสีดำนะครับแต่ในรุ่นนี้ให้สีเงินมานะฮะนี่ข้างหลังก็จะมีจานวัดความเร็วตรงนี้นะฮะระบบห้ามล้อแบบ เอ บี เอส นะครับก็ต้องมีจานแง่งๆจับความเร็วตรงนี้นะฮะส่วนปั๊มหลังยังใช้ปั๊มเดิมนะครับก็คือปั๊มนิสซินหนึ่งลูกสูบส่วนนี้ก็คือป้ายราคานะฮะ ที่ YAMAHA Super Racing เองเนี่ยก็ขายราคาตามป้ายเลยครับราคาตามหน้าเน็ตไม่มีบวกเพิ่มนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะมาดูทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับสวิงอาร์มหล่อขึ้นรูปสีเงินเนาะอ่าของตัวเดิมจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ให้สีเงินมานะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Quick Shifter มาให้ นี่อันนี้คือความพิเศษนะครับในรุ่น M นะฮะ มี Quick Shifter มาให้นะครับ ถัดขึ้นมานะครับตัวเบาะรถนะฮะ ตัวเบาะรถก็จะเป็นลาย Kevlar นะฮะนี่แล้วก็ตัวเบาะคนซ้อนนะฮะก็จะพิมพ์ลาย อาร์ สิบห้า เอ็ม มาให้นะฮะนี่ ตัวเบาะดูพรีเมียมขึ้นมากนะครับนี่สวยงามนะครับ แล้วก็มาที่ตัวถังนะครับตัวครอบตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ แล้วก็จะมีคำว่า Yamaha Motorcycle Connect นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะฮะสามารถต่อเข้ากับแอปพลิเคชันของทาง YAMAHA เองนะครับก็คือแอปพลิเคชัน Y-Connect ได้นะฮะ อ่าอันนี้แหละที่เขาเรียกว่า Y-Connect นะครับถัดมาก็คือนี่โลโก้นูนคำว่า อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับทำเหมือนกันกับตัว อาร์ วัน เอ็ม เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาที่แผงคอนะฮะแผงคอจะแตกต่างจากรุ่นปกติธรรมดานะครับตัวแผงคอเนี่ยเขาก็จะดีไซน์ใหม่นะกัดลายใหม่นะครับตัวหัวโช้คเองเนี่ยเขาก็จะทำสีใหม่นะครับปกติมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ Start Stop Engine นะครับนี่ทำเหมือนกันกับตัวรถแข่งเลยนะครับรุ่นปกติเองเนี่ยตัว Start จะอยู่ข้างล่างนะครับแต่ในตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม เนี่ยเขาก็จะเอามารวมกันข้างบนนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Stop เปิดไฟ แล้วก็ Start อยู่ในตรงนี้เอง นะครับ ทีนี้มาดูที่เรือนไมล์นะเรือนไมล์ก็จะแตกต่างจากรุ่นธรรมดานะครับ จอของเขาใหญ่มากนะครับส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะกดสวิตช์ให้ดู นี่ โอ้โห สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมแวบๆอะไร ข้างบนฮะ นี่เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนเนาะไฟบอกจังหวะการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ซึ่งในตัว M เองเนี่ยจะมีไฟทั้งหมด ห้า เม็ด มันก็จะไล่ไปทีละเม็ดเนาะจนกว่าจะถึงขีดที่เราตั้งกำหนดไว้นะครับ ซึ่งรุ่นปกติธรรมดามันจะมีแค่หลอดเดียวเนาะแล้วก็กระพริบทีๆนะฮะฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะแตกต่างกันมากจากรุ่นปกติ เพราะว่ามันคนละหน้าจอกันไง อันนี้ก็จะมีไฟบอกเกียร์นะครับ มีทริปหนึ่งมีทริปสองเออรถคันนี้มี traction control มาให้ด้วย ในรุ่นปกติธรรมดาจะไม่มีเนาะ ซึ่งในเรื่องของปุ่มกดฟังก์ชันก็จะอยู่บริเวณปุ่มสตาร์ทนะครับเนี่ยถ้าเรากดนะฮะเห็นไหมอันนี้ก็บอกทริปหนึ่งบอกทริปสอง F นะครับนี่บอกระยะทางรวมข้างล่างก็จะบอกแบตเตอรี่ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ บอกอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส บอกรายละเอียดต่างๆนะครับนี่อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้นะฮะมีฟังก์ชันรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมชอบมากๆเลยไอตัวจอแบบนี้นะฮะส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเขาก็ยังใช้เครื่องยนต์บล็อก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีรีส์อยู่นะครับแต่ว่าเขาจะเพิ่ม traction control และ quick shifter มาให้นั่นเองนะครับซึ่งเครื่องยนต์เองก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วแต่ว่าระบบวาล์วก็เป็นวาล์ว วี วี เอ เส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบนะครับอยู่ที่ ห้าสิบแปดมิลลิเมตรส่วนระยะชักอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดมิลลิเมตรระบบส่งกำลังเป็นคลัตช์มือหกเกียร์นะฮะไอตัวเกียร์นี่ก็มี Quick Shifter มาให้เนาะความน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมีความจุอยู่ที่ สิบเอ็ด ลิตร สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้ อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับส่วนในเรื่องของรุ่นย่อยนะครับของ อาร์ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเขาจะมีทั้งหมดอยู่ สาม รุ่นย่อยนะครับรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นที่ไม่มี เอ บี เอส แต่ว่ามี Y Connect มาให้นะฮะรุ่นนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะส่วนรุ่นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือรุ่น All New R สิบห้า M Connected เอ บี เอส นะครับรุ่นนี้จะมี Quick Shifter เพิ่มขึ้นมาจะมี Traction Control เพิ่มขึ้นมานะฮะแล้วก็ราคาค่าตัวก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ อาร์ สิบห้า เอ็ม แต่ว่าเป็นลาย หกสิบ ปีของ YAMAHA นะครับซึ่งรุ่นนั้นก็จะเพิ่มมาอีก สองพัน บาทเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะครับในตัวลาย หกสิบ ปีนะครับมาเมื่อเช้าแต่ว่าผมมาถ่ายไม่ทันนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็คือรถมาถึงก็มีลูกค้ามาเอาไปเลยนะฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่คันนี้คันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอเขาทำเอกสารแล้วก็อีกสักพักก็คงมารับรถไปนะฮะส่วนในตัวเดิมนะครับนี่ตัวนี้นะฮะตัวปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะตัวนี้จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับอ่าก็ถ้าไล่ดูเนาะก็เพิ่มตังค์อีกราวๆหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าผมแนะนำเนาะถ้าจะใช้ตัว standard เริ่มต้นนะฮะก็ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็มีรถเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์อะไรก็ไม่ได้ต่างกันไม่ได้มี เอ บี เอส อะไรนะครับอาจจะแตกต่างกันตรงที่หน้าตาแล้วก็มี Y Connect เพิ่มมาให้นะฮะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากได้รุ่น เอ บี เอส ผมแนะนำตัว M ดีกว่านะครับเพราะว่าราคาที่เพิ่มขึ้นมา สามหมื่น กว่าบาทสิ่งที่เราได้ก็คือ เอ บี เอส นะครับแล้วก็ Traction Control เบาะลายคาร์บอนแผงคอแล้วก็ตัวโช้คอัพของ Kayaba ปั๊มเบรกของ ByBre มี Quick Shifter มาให้เรือนไมล์ก็สามารถปรับฟังก์ชันต่างๆได้ด้วยนะครับซึ่งผมมองว่ามันคุ้มนะกับ หมื่นสามพันห้าร้อย บาท แต่สำหรับบางคนอาจจะมองว่าราคานี้มันมีตัวเลือกเยอะหรือยังไง ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับว่าท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงเนาะว่ารถคันนี้มันคุ้มไม่คุ้มกับราคาค่าตัวหรืออะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับก็คือบริษัทซุปเปอร์เลสซิ่งพังโคนนะครับอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะฮะอยู่ตรงกันข้ามกันกับโรงพยาบาลพังโคนติดกันกับห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีติดกับถนนสกลอุดรธานีนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับแต่ว่าสำหรับ อาร์ สิบห้า เอ็ม เนี่ยก็เป็น rare item เนาะถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้อาจจะต้องสั่งจองนะครับเพราะว่าความต้องการกับจำนวนการผลิตมันไม่สอดคล้องกันนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าต้องจองนะครับถ้าอยากได้ก็ต้องจองกันเข้ามานะฮะส่วนในเรื่องของรายละเอียดผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่เดี๋ยวลองมาติดต่อกับทางร้านเขาอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าที่นี่เองนะครับที่ Super Racing เองเนี่ยขายราคาตามหน้าเว็บไซต์เลยนะครับไม่มีชาร์จเพิ่มแน่นอนนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ